จัดไปครับ 3 ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับ มี 3 คู่ครับไม่เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับ ก่อนที่ไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดใจ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากผลงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับครับพามาที่ยูโร 2024 ครับคู่ระหว่างด้านฝรั่งเศสครับ วันนี้เจอด้านเบลเยียมครับ ฝรั่งเศสครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้ 2 เกมครับ แล้วก็เสมอไปถึง 3 เกมเลย ก็เกมหลังสุดครับยังไม่แพ้เลยนะล่าสุดเนี่ยก็เสมอโปแลนด์มา1-1เลย ส่วนด้านเบลเยียมครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้ 3 เกมครับแพ้ไป 1 เสมอไป 1 ครับฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่าดูดีเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอยูเครนมา0-0เลยคู่นี้ครับไม่เลือกเชียร์ด้านฝรั่งเศสได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจากขุมแรงเตะเนี่ยผมมองว่าฝรั่งเศสครับดูดีกว่าเบลเยียมนิดนึงครับแต่ต่างด้านเบลเยียมครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับกองหน้าเนี่ยทำประตูไม่ค่อยได้ครับและกองหลังเนี่ยหลุดง่ายเกิน และกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางฝรั่งเศสแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าฝรั่งเศสครับน่าจะเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ฝรั่งเศสได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านโปรตุเกสครับวันนี้เจอด้านสโลวีเนียครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ด้านโปรตุเกสได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยฟอร์มช่วงนี้ถือว่าร้อนแรงมากครับเพราะ5เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ 4 เกมครับหลุดแพ้เกมเดียวนั้นครับแตกต่างจากด้านสโลวีเนียครับ5เกมหลังสุดครับเก็บชัยได้แค่1เกมครับแล้วก็เสมอไปถึง 4 เกมเลยสโลวีเนียครับจะออกไปทางเสมอส่วนมากครับคู่นี้ครับถ้ามองจากฟอร์มครับผมมองว่าโปรตุเกสครับดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยและต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผู้เล่นโปรตุเกสวันนี้ครับครบเครื่องเลยนะครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนด้วยวันนี้ครับผมเชื่อว่าโปรตุเกสครับมีให้แน่1ประตูครับไปลุ้นประตูที่ 2 ได้เลย วันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสได้เลย ส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสัก 50 ดวงละกัน ตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกกัน4วันติดๆแล้วนะครับสรุป 2 ทีมสำหรับวันนี้ครับชอบทางด้านฝรั่งเศสแล้วก็โปรตุเกสครับจัดให้ 2 คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือพี่นะครับที่อยากได้แนวทางเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ